สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำ เงินแท่ง คริปโต และสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เอาละครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกหุ้นใหญ่อย่าง Amazon หรือ AMZN กันนะครับ เรามีเอกสารบทวิเคราะห์ ฉบับอัปเดตล่าสุด 20 ตุลา68 เป็นแนวทางคุยกัน เป้าหมายวันนี้ก็คือพยายามจะสกัดแก่นสำคัญออกมานะครับทำความเข้าใจว่าอีกสัก 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยอะไรคือหัวใจหลักของ Amazon กันแน่ท่ามกลางโอกาสความเสี่ยงอะไรต่างๆ ที่มันเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้
ค่ะ เอกสารฉบับนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ ให้มุมมองเรื่องทิศทางของ Amazon ในระยะกลาง ซึ่งเป็นช่วงที่แบบน่าจับตาจริง ๆ ค่ะ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหลายอย่างเลยที่กำลังจะส่งผลออกมา
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าครับ บทวิเคราะห์นี้เขามองภาพใหญ่หรือแก่นหลักของ Amazon ในช่วง 1-3 ปีนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ อะไรคือ story สำคัญที่เราควรมอง
คือแก่นหลักที่เอกสารนี้เขาเน้นเลยนะคะ จริง ๆ แล้วก็คือเรื่องการกลับมาเร่งตัวของกำไรนะคะ
กำไรเร่งตัวแต่ต้องมีคุณภาพด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่รายได้โตอย่างเดียว แต่กำไรต้องดีด้วย มาจากพวกธุรกิจที่margin สูงๆ
อ่าฮะอย่างเช่น
ก็ตัวหลักเลยคือ AWS ค่ะ ธุรกิจ Cloud อันนี้ยังเป็นหัวจักรสำคัญนะคะ ได้แรงหนุนจากองค์กรที่ย้ายขึ้น Cloud เรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ ตอนนี้เลยคือ ความต้องการใช้ generative AI ที่มันโอ้โหสูงขึ้นเยอะมาก
ทั้งส่วนที่เอาไปฝึก AI แล้วก็ส่วนที่เอาไปใช้งานจริงเลย
ใช่ค่ะ ทั้ง Training ทั้ง Inference เลย ซึ่ง AWS นี่อยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ๆ ที่จะรองรับตรงนี้ แล้วก็มีอีกเครื่องยนต์หนึ่งคือธุรกิจโฆษณาหรือ Ads ค่ะ อันนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ล่าสุดก็เพิ่งจะเริ่มใส่โฆษณาใน Prime Video เข้าไปด้วย
อ๋อ ใช่ใช่เห็นข่าวอยู่
ค่ะ ก็เท่ากับว่ามีพื้นที่ทำเงินที่มี margin สูง ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกทาง ขณะเดียวกันนะคะ แม้แต่ธุรกิจเดิมอย่าง e-commerce เนี่ยเขาก็ปรับโครงสร้างโลจิสติกครั้งใหญ่เลย ไปเป็นแบบที่เรียกว่า regionalization หรือแบบภูมิภาค ที่เน้นประสิทธิภาพลดต้นทุน
อืม น่าสนใจครับ
ภาพรวมทั้งหมดนี้มันก็เลยชี้ไปทางเดียวกันค่ะว่า Margin รวมของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มจะหนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น story ของหุ้นช่วงนี้ก็เลยเป็นเรื่องการเติบโตของกำไรที่มีคุณภาพ บวกกับเรื่องกระแสเงินสดอิสระหรือ FCF ที่น่าจะดีขึ้นด้วยค่ะ
FCF นี่คือเงินสดที่เหลือจริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายหักลงทุนหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ พอ FCF ดีขึ้น บริษัทก็จะมีความยืดหยุ่นทางการเงินมากขึ้นด้วย
ฟังดูเป็นการปรับตัวเพื่อเน้นคุณภาพจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่โตเอาขนาดอย่างเดียว ทีนี้ขอเจาะไปที่ AWS กับ GenAI ก่อนเลยครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวใจหลักมาก ๆ มันสำคัญกว่าแค่การเติบโตตามเทรนด์ยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ AWS นี่ไม่ใช่แค่โตตามกระแส AI ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เขากำลังวางตัวเองให้เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานหลักของยุค AI เลยก็ว่าได้ คือนอกจากการย้าย workload เดิมๆ ขององค์กรแล้วเนี่ยไอ้การลงทุนหนักๆ หรือ CAPEX ที่เราเห็น
ครับ เห็นว่าลงทุนเยอะมาก
ค่ะ ทั้งในศูนย์ข้อมูลแล้วก็เรื่องการหาชิป AI เก่งๆ มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นชิปจากข้างนอก หรือแม้แต่ชิปที่ Amazon ทำเองอย่าง Trainium Inferentia อะไรพวกนี้ ทั้งหมดนี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อรองรับ Workload AI ที่มันจะซับซ้อนขึ้น ใหญ่ขึ้นมากๆ ในอนาคต รวมถึงการออกบริการใหม่ๆ ที่มันล้ำขึ้นไปอีกเช่น เครื่องมือจัดการโมเดล AI แพลตฟอร์มจัดการข้อมูล หรือพวกบริการความปลอดภัยบนคลาวด์ที่ต้องเข้มข้นเป็นพิเศษสำหรับ AI ค่ะ
โห ลงทุน CAPEX หนักขนาดนี้ แสดงว่า Amazon มองเห็นโอกาสใน AI ใหญ่จริง ๆ นะครับ แล้วฝั่งธุรกิจโฆษณาล่ะครับ การมีโฆษณาใน Prime Video เข้ามาเพิ่มเนี่ย มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ เทียบกับโฆษณาเดิมบน Marketplace
คือโฆษณาเดิมบน Marketplace เขาก็แข็งอยู่แล้วนะคะ จุดแข็งสำคัญมาก ๆ คือข้อมูลลูกค้าโดยตรงหรือ First Party Data ที่ Amazon มีเยอะมาก
ข้อมูลพฤติกรรมการซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้การยิงโฆษณาหรือ Targeting มันแม่น ทีนี้พอเพิ่มโฆษณาใน Prime Video เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นการต่อยอดที่น่าสนใจนะคะ 1 คือได้พื้นที่ขายโฆษณาเพิ่ม เป็น Inventory ที่มีคุณภาพ เพราะคนตั้งใจดูคอนเทนต์วิดีโอ 2 คือได้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับพฤติกรรมการดูของผู้บริโภค ซึ่งอาจจะเอาไปเชื่อมกับข้อมูลซื้อของได้อีกทำให้ภาพรวมข้อมูลมันสมบูรณ์ขึ้น ก็แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มรายได้กลุ่ม Margin สูงเข้ามาอีกทางแต่ก็มีเสียงเหมือนกันนะคะ
แต่
เรื่องประสบการณ์ผู้ใช้ ว่าอาจจะรู้สึกถูกรบกวนหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ Amazon ก็คงต้องบริหารจัดการให้ดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องหาจุดสมดุลให้เจอ แล้วกลับมาที่ e-commerce การปรับโครงสร้างโลจิสติกเป็นแบบภูมิภาคหรือ regionalization ที่ว่าเนี่ย มันช่วยเรื่องประสิทธิภาพกับ Margin ได้ชัดเจนแค่ไหนครับ มีรายละเอียดอะไรน่าสนใจไหมครับ
การปรับเป็น regional logistics โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ย ถือว่าเป็นการยกเครื่องระบบครั้งใหญ่เลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะมีศูนย์กระจายสินค้าใหญ่อยู่ไม่กี่ที่ แล้วส่งข้ามรัฐไกลๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นเครือข่ายคลังสินค้า ศูนย์จัดส่งย่อยๆที่อยู่ใกล้ลูกค้าในแต่ละภูมิภาคมากขึ้น
อ๋อ กระจายให้มันใกล้ขึ้น
ใช่ค่ะ ผลที่ตามมาคือมันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่า touch point หรือจำนวนครั้งที่ของต้องถูกหยิบจับเคลื่อนย้าย ลดระยะทางขนส่งเฉลี่ยลง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็แปลว่าต้นทุนการจัดส่งต่อหน่วย หรือ cost per shipment มันต่ำลงค่ะ
แล้วก็ส่งเร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ ส่งเร็วขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้สำคัญมากในตลาด e-commerce แล้วมันก็จะไปช่วยหนุนให้ margin ของธุรกิจ retail ค่อยๆ ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
เข้าใจภาพชัดขึ้นเลยครับ เป็นการลงทุนเพื่อประสิทธิภาพระยะยาวจริง ทีนี้มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดูจะล้ำมากๆ แล้วก็มองไปไกลเลยคือโปรเจกต์ Kuiper ที่มีข่าวเรื่อยๆ อันนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วมันสำคัญกับ Amazon ในระยะยาวแค่ไหน
โปรเจกต์ Kuiper นะคะ คือโครงการดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่โคจรในวงโคจรต่ำหรือ LEO นะคะ
เหมือน Starlink ของ SpaceX
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลยคู่แข่งกันโดยตรง จุดประสงค์หลักก็คือให้บริการอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกล ที่เน็ตภาคพื้นดินเข้าไม่ถึง แต่ต้องย้ำนะคะว่าตอนนี้แล้วก็อีกสักพักใหญ่ ๆ เนี่ย Kuiper ยังไม่ใช่แหล่งรายได้หลักอะไร มันเป็นเหมือนเดิมพันระยะยาวมากกว่าค่ะ เป็น long term option bet
เดิมพันระยะยาว
ศักยภาพมันมีเยอะนะคะ ถ้าเมซอนสร้างกลุ่มดาวเทียมได้เยอะพอ แล้วก็ให้บริการได้นิ่ง ๆ เสถียรเทียนเนี่ย มันต่อยอดได้เยอะมาก ไม่ใช่แค่ลูกค้ารายย่อย แต่รวมถึงลูกค้าองค์กร B2B การเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์ IoT เยอะ ๆ ที่ต้องการเน็ตตลอดเวลา หรือแม้แต่ให้บริการภาครัฐ กองทัพ แต่ว่าโครงการนี้ใช้เงินลงทุนมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าเราจะเห็นผลกระทบกับตัวเลขการเงินชัดๆ มันเลยเป็นเรื่องอนาคตที่ต้องตามดูเรื่อย ๆ ค่ะ
เป็นอีกจิ๊กซอว์อนาคตที่ต้องใช้ทั้งเงินทั้งเวลาเยอะเลยนะครับ ขยับมาดูภาพปัจจุบันอีกทีครับ จากบทวิเคราะห์เนี่ยมีพัฒนาการล่าสุดอะไรบ้างที่ตลาดหรือนักลงทุนกำลังให้ความสำคัญ จับตาดูเป็นพิเศษเกี่ยวกับ Amazon ช่วงนี้ครับ
ประเด็นที่ตลาดโฟกัสมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้มีอยู่สัก 4-5 เรื่องหลัก ๆ ค่ะ 1 คือการฟื้นตัวของอัตราการเติบโตของ AWS ค่ะ หลังจากที่เคยชะลอไปช่วงหนึ่ง ตอนนี้ตลาดก็ลุ้นว่า เอ๊ะ จะกลับมาโตเร็วขึ้นได้ไหม โดยเฉพาะจากแรงหนุนพวก workload ด้าน Data แล้วก็ AI แล้วก็สัญญาณที่ลูกค้าองค์กรรายใหญ่ ๆ เริ่มกลับมาใช้จ่ายมากขึ้น
อืม อันนี้สำคัญมาก
2 คือผลกระทบจากโฆษณา Prime Video ค่ะ เริ่มเห็นตัวเลขชัดๆ หรือยังว่ามันช่วยเพิ่มรายได้กำไรได้จริงไหม แล้วกระทบสมาชิกยังไงบ้าง 3 คือ Margin ของธุรกิจ retail ค่ะ ผลจากไอการปรับโครงสร้างโลจิสติกแบบภูมิภาคเนี่ย มันเริ่มส่งผลให้ Margin ดีขึ้นต่อเนื่อง ยั่งยืนจริงหรือเปล่าตัวเลขกำไรจากการดำเนินงานฝั่งนี้เป็นยังไง
ดูว่าทำได้จริงตามแผนไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ 4 คือระดับการลงทุนหรือ CAPEX ค่ะ ตลาดยังคงจับตาดูอยู่ว่าไอ้ที่ลงทุนหนัก ๆ ในโครงสร้างพื้นฐาน AI เนี่ยมันจะสูงต่อไปอีกนานแค่ไหน แล้ว Amazon จะบริหารจัดการยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ก็มีทั้งเรื่องให้ลุ้นแล้วก็เรื่องที่ต้องตามดูใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วภาพรวมทั้งหมดนี้ ถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกหน่อยสัก 2-5 ปี บทวิเคราะห์เขาวาดภาพฉากทัศน์ หรือ scenarios ที่เป็นไปได้ไว้ยังไงบ้างครับ
เขาวาดไว้ 3 แบบหลักๆ ค่ะ เพื่อให้เห็นกรอบความเป็นไปได้นะคะ แบบแรกคือ Bull Case หรือกรณีที่ดีที่สุด อันนี้คือทุกอย่างดีหมดเลย AWS กลับมาโตแรงอาจจะ 15%ต่อปีหรือมากกว่านั้น Ad โตดีมาก โดยเฉพาะ Prime Video Ads นี่ฮิตติดลมบนเลย การปรับปรุงโลจิสติกก็เห็นผลชัดเจน Margin Retail ดีขึ้นเยอะ ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้กำไรกับ FCF โตกว่าที่ตลาดคาดไว้มาก
แบบนี้ multiple หุ้นก็อาจจะถูกปรับขึ้นได้
ใช่ค่ะ มีโอกาสที่ Multiple จะขยับขึ้นได้ มี Upside ที่น่าสนใจ แบบที่ 2 คือ Base Case หรือกรณีฐาน อันนี้น่าจะเป็นไปได้มากสุดตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองนะคะ คือ AWS โตกลางๆ แข็งแกร่ง อาจจะสัก 10%กลางๆ Mid Teens Ads ก็โตไปเรื่อยๆ Retail ก็รักษา Margin ได้ หรือดีขึ้นนิดหน่อยจากการคุมต้นทุน ภาพนี้กำไรก็จะโตมั่นคง FCF เพิ่มตามแผน แต่ก็อาจจะไม่หวือหวา Multiple ก็น่าจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับกลุ่ม Mega Cap Tech ทั่วไปค่ะ
และแบบสุดท้ายล่ะครับ
สุดท้ายคือ Bear Case หรือกรณีแย่ที่สุดค่ะ อันเนี้ยคือเจอความท้าทายหลายเรื่องเลย การแข่งขันในตลาดคลาวด์ดุเดือดกว่าที่คิด อาจจะเสียส่วนแบ่งหรือ Workload AI ใหม่ๆ ดันไปหาผู้ให้บริการเฉพาะทางอื่นๆ มากขึ้นทำให้ AWS โตช้าลง ขณะเดียวกันไอ้ต้นทุนลงทุน AI ที่สูงๆ เนี่ย อาจจะไปกดดัน ROIC หรือผลตอบแทนจากการลงทุนให้มันไม่ดีเท่าที่ควร
ROIC นี่คือ Return on Invested Capital ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยภายนอกอีก เช่น กฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นมาก ๆ หรือมีคดีความใหญ่ ๆ เข้ามากระทบโมเดลธุรกิจ หรือทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นค่ะ
โห ก็มีความเป็นไปได้หลายทางจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ดีสุด ๆ ไปจนถึงเจอศึกรอบด้านเลย แล้วถ้าเจาะจงไปที่ความเสี่ยงหลัก ๆ หรือ key risks ที่นักลงทุนควรต้องรู้และตามดูใกล้ชิด มีอะไรบ้างครับที่บทวิเคราะห์เน้นเป็นพิเศษ
ความเสี่ยงสำคัญสำคัญก็จะสอดคล้องกับ Bear Case เมื่อกี้เลยค่ะ หลักๆก็คือ 1. การแข่งขันที่รุนแรงค่ะ ทั้งในตลาดคลาวด์เองจาก Microsoft Azure Google Cloud หรือเจ้าอื่นๆ แล้วก็ในตลาด AI ที่อาจจะมีผู้บริการเฉพาะทาง เช่นพวก GPU Cloud เข้ามาแย่ง Workload บางส่วนไป 2. คือความเสี่ยงด้านปฏิบัติการค่ะ แม้จะไม่ค่อยเกิด แต่ถ้า AWS เกิดระบบล่มครั้งใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันกระทบความเชื่อมั่นลูกค้าองค์กรได้เลยนะคะ อาจจะเปิดช่องให้คู่แข่งได้ด้วย
อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
3 คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบและคดีความ อันนี้ดูจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลกเลยค่ะ ทั้งเรื่องผูกขาด antitrust การดูแลผู้ขายบนแพลตฟอร์ม ข้อมูลส่วนตัวหรือแม้แต่โมเดลธุรกิจของ Prime เอง ซึ่งพวกนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ โดนปรับ หรือมีต้นทุน compliance cost สูงขึ้นได้ค่ะ
ประเด็น regulatory นี่น่ากังวลนะครับ มันกระทบได้หลายส่วนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ 4 คือความไม่แน่นอนของโครงการระยะยาวอย่าง Project Kuiper ที่ลงเงินไปเยอะเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงทั้งเรื่องเทคโนโลยี การปล่อยดาวเทียม การหาลูกค้า การแข่งกับ Starlink ซึ่งผลตอบแทนก็ยังต้องดูยาวๆค่ะ
ชัดเจนครับ เรื่องความเสี่ยง ทีนี้สำหรับคนสนใจหรือลงทุนใน Amazon อยู่แล้ว มีตัวชี้วัดสำคัญหรือ KPI อะไรที่ควรเฝ้าดูเป็นพิเศษครับ เพื่อใช้ประเมินว่าบริษัทกำลังไปทางไหน และบทวิเคราะห์ให้แนวคิดสำหรับการ